อ่าสวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่รายการ ซี จี ของกูกลางนะก็กลับมาวันที่สิบสี่ มาเออเขาเรียกว่า มาตรวจคนเข้าเมืองอีกครั้งหนึ่งนะผม เล่นถึงไหนแล้วก็จำไม่ได้แล้วนะตอนนี้ มาต่อกันเนื้อเรื่องที่เราค้างคาเอาไว้นะ โอเค จะมี ช่างมาเถอะผม อะไรอะ มีนักโทษที่ต้องการตัวด้วยหน้าตาแบบนี้ ดูไม่ออกเหมือนกันว่าใครนะครับแต่ ช่างมาเถอะเอาไว้อย่างนี้แล้วกันนะ สวัสดีครับขอเอกสารด้วยจะไปไหนไป visit นะ นานแค่ไหนสักแปดอาทิตย์แปดอาทิตย์ก็น่าจะสองเดือน visit โอเค หัวล้านนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออตรวจตรงไหนวะลืมไปละ <laughs> นี่ปะ นี่ปะ เนี่ยเหมือนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้าเหมือนกันเลยเนี่ย จับ เออเออเออ จับเลย เดี๋ยวพูดว่าอะไร ดื่มน้ำไปหน่อยไม่เป็นไรคือ หน้ามันคล้ายๆก็เลยจับ <laughs> สเตฟานี นิโคลายใช่ปะถ้าจำไม่ผิด มิคาเอลเออ อืม อะไรเนี่ยอ๋อ อืม <coughs> เบสิกรูครับ All foreigner require supplement ไม่มีนะ โอเค โอเค Entry permit ผมต้องการ Entry permit ครับไม่มีโอเคไม่เป็นไร อืม เหมือนฮะส่วนอันนี้ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชื่อ ไม่เหมือนนะ ชื่อไม่เหมือนกัน ฉันมีหลายชื่อนะเออ งั้นเอาไป มาแล้วครับ เหมือนกันหรือเปล่า เหมือนกันนะฮะ โอเคทุกอย่างเหมือนนะครับ อืมอซอสกานะโอเค เป็น ผู้ชายเหรอ หน้าดูไม่เป็นชายแต่มันก็บอกว่าผู้ชายนะ โอเค เอ่อแผนที่โครเอเชียนะ weather โอเคมีครับ หมดอายุ ยังไม่หมดนะ โอเคผ่านครับ ให้ผ่านเลย ไป ขอให้ขอบเออขอบคุณนะ ไม่มีอะไรอะ อ๋อต้องการ engineer ด้วยนะ อันนั้นทูตไม่เกี่ยว อ่าขอเอกสารด้วยครับ อ๋อเป็นชาว โคเอไอทอสกานี่เองนะ สูงร้อยแปดสิบเจ็ดนะ เอ่อชื่อ เมซอนอ้อ ดูแผนที่นะ เอ่อแผนที่ แอสทอยสกาโอเค ออสเต็กวอร์เนอร์ถูกต้อง มาจากเมืองอัลทานดิสตริก โอเค ยังไม่หมดอายุนะฮะ วันเกิด ถูกต้อง ตัวเลข อืม โอเค อย่างถูกนะ เหมือนคนร้ายไม่เหมือนนะ โอเค เป็นผู้หญิงด้วยนะ โอเค ผ่านไปไปไปทอสกาจงเจริญนะ คนต่อไปมาเลย ลุ้นเหมือนกันนะ ว่าจะผิดอะไรหรือเปล่านะ โอเค ไปทำงาน ทำงาน งานแค่ไหน สักปีหนึ่ง โอเค เอาไปเลยเพื่อน โอ้ฮะ รูปไม่เหมือนนะ เอา เป็นผู้หญิงนะ โอเค ตัวตัวเลข เหมือนกันแล้ว เอนริอันเรียนา เบลส์ ถูก โทษโทษโทษ ขอโทษจริงๆ มันสะอึก หมดอายุหรือยัง ยังนะฮะ โอเค ทุกอย่างถูก โอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน Document นะฮะ Work Pass ไม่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  เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอเนี้ย Document Entry Permit โอเค ถูกนะ ส่วน Work Pass อันนี้ โอเค ถูกต้องนะ Engineer ทำงาน ทำงาน ทำงานแค่ไหน สักปีหนึ่ง โอเค ถูกครับ ไปได้ <coughs> อ่าไปด้วย ดูจะไม่มีปัญหานะ สวัสดีครับ มาทำอะไร Immigrate Immigrate ก็ต้องตลอดไปนะ โอเค แล้วไม่หมดอายุ หน้าโหดจุงเบย <laughs> นะฮะ กาเบรียล คอเบลอฟ กาเบรียล คอเบลอฟ โอเค ถูกครับ ตัวเลขก็ ถูกต้องนะฮะ มา Immigrate ใช่ครับ ชื่อเมืองรีพับเบียนะ รอแป๊บหนึ่ง บอสตัน บอสตัน ชื่อเมืองว่าบอสตันนะ โอเค โอเค ไปครับ ดูไม่มีปัญหานะ ไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ลืมดูไอ้นิ้วโป้ง ช่างมันเถอะ นั่นไงกูว่าละ เออ ความสูงผิด มาทำอะไรครับ มาทรานสิต นานแค่ไหน สองวันนะ โอเค หือ หน้าคล้ายๆ ใช่ไหม ลาดาคาซิเมอร์ หน้าเหมือน จับ จับเลย กูไม่อยากพลาดนะฮะ สดชื่น กินน้ำ วันนี้คอแห้งบ่อยแล้วกินน้ำเยอะๆนะ กินน้ำนั้นดีต่อสุขภาพนะ บำรุงสมองได้ดีด้วย สวัสดีครับผม เช็ด เอ้า จับ <laughs> โอ้โห แบบนี้ก็มีด้วย เอาพาสปอร์ตมาทั้งสองเล่ม คนบ้าอะไรมีพาสปอร์ตสองเล่ม โอ้ จับเลย อย่างนี้ อ่า ไปเยี่ยมเพื่อนนะครับผม นานแค่ไหน หกสิบวันก็สองเดือนโอเค กราเซใส่แว่นนะครับผม รอยนิ้วมือก็ประมาณนี้ คนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็เป๊ะนะ น้ำหนักหกสิบกิโลโอเค เป็นผู้หญิงนะ เซนต์มาโมโร ใช่ปะ เซนต์มาโมโร ประเทศเลยวะ แอนเตอร์เจีย เซนต์มาโมโร โอเคครับ ตัวเลข ถูกต้องนะ อาร์ค สงสัยเล่นเกม อาร์ค แน่นอนเลย <laughs> ชื่อ ออเดร เลบลาโบสกา ถูกต้องครับ Enter by เออก็ถูกนะ ถูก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  ไป ไปเลย ผ่านครับ ไปเลย ไปเลย ถึงกูจะผิดก็ ไม่มีอะไรแล้วล่ะ นะฮะ โอเค สวัสดีครับเจ๊ น่าน่ากลัวจุงเบย มาทำอะไรครับ จะมา อิมิเกรตครับ เอทอสกา โอเค แกลสเตฟานีนะฮะ ผู้หญิงนะ เอนติเจอร์โกรถูกต้อง ผมจำเมืองนี้ได้ ผมเคยท่องนะฮะ อืม ผมไม่เหมือนกันอะ อ่ะ เหมือนกันซะงั้น โอเค เออ กูจะทำอะไรกับมันก็ได้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอเค เฮ้ย เดี๋ยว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  สัตว์กูลืมไป ไม่ต้อง ไหนวะ ไอ ดี Supplement เออ Basic Rule ไอ ดี Supplement ไม่มี ขอ ไอ ดี Supplement ด้วย อยู่กูทั้งวัน Supplement คืออะไร ไม่มี มึงออกไป ขอปั๊ม รัวๆ ไม่ผ่าน เมื่อกี้แค่ mistake ไป เมื่อกี้มัน mistake ไป มันไปด้วย เย่ โอ้ my god เอาอะไรดี ตอนนี้เงินไม่เหลือแล้วนะ ฟู้ด เงินผมไม่เหลือแล้วนะตอนนี้ เงินเก็บมีห้าเองนะ โอเค ให้อาหารไปฮะ โอเค วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นมีอะไรหรือเปล่า ดูกันเลยนะ ต้องการเงินมาก ตอนนี้ทุกคนป่วย โอ้โห โอเคมา มาเลย หน้าตาแบบนี้โจรแน่นอนนะ โอเค สวัสดีครับลุง มาทำอะไร มาทำงาน นานแค่ไหน สักสอง เป็นคนงานทั่วไป แต่หน้ามึงไม่ใช่ละ มึงไม่ใช่ละ เดี๋ยวเดี๋ยว รูปนี้แปลกนะ ไม่รู้ว่าพูดอะไรนะ แต่นี่มันฉันนี่เอง ไม่ใช่ใครหรอก โอเค โอเคไหม ไม่ใช่นะฮะ
What you say? Mm, that you only meant well, well, cause you did. Mm, what you say?
Jason Derulo.
Mm, that it's all for the best, cause it is.
I was so wrong for so long, only trying to please myself. Girl, I was caught up in her lust when I don't really want no one else. So no, I know I should.
I don't know what you say what you say what you say เอาไปเลยครับ พูดอย่างนี้โดนครับ โอเค next คนต่อไปนะ สวัสดีครับ ฮะ เฮ้ย ระเบิด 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 เอาไงดีเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อู้ เอาไงดีสอง หนึ่ง สาม สี่ อะไรเนี่ย ระเบิดไประเบิดไป ระเบิดไป What's going on ระเบิด อีดอก ระเบิด What is the matter shit should we get quit This for is a thing not of course it's not just this ระเบิดจะเป็น cover เอ้า โอเค ค่อยๆเปิดครับ มันบอกให้เปิด โอเค ไอ้พวกโจรโง่ เอ่อ ทำไงดี The bomb I ever simple my created just cut y in order โอเค ตัดตามที่เขาบอกนะ เออเออตัดตัวไหนอะ บอกกูสิ ตัดตัวไหน Cut the wire in order ไง เนี่ย อุ้ย เอ้า จบเกม เอาใหม่ <laughs> เดี๋ยวดิเพื่อน เดี๋ยวดิเพื่อน กูไม่เข้าใจอ่ะ มันบอกให้ตัดตามคำสั่ง แล้วมึงไม่สั่งอะไรเลยอ่ะ กูก็เลยตัดไง ตึมแฟตแบงเลยทันที มา สวัสดีครับ โอเคโซโลบิกมิโรส อือฮึ สูง ร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรอ เหมือนไม่ถึงนะ ไม่ถึงนะ เอาแมทช์ก็มานั้น โอเค แมทช์ก็ได้ ไหนวะ ทอสกา อิสเกสติน เยี่ยม ออกโตวาลิส ถูกต้อง อืม ชื่อถูกนะ ไมโล อร่อย เกิดช่วงสงครามโลกด้วย โอเค เก้าสิบสี่กิโล ไปเลยเพื่อน ผมไม่สนใจเลยละ โดนระเบิดมาเมื่อกี้ สะดุ้งเลยทีเดียวนะฮะ โอเค ขอเอกสารด้วยครับ เดททูเอสจะอีกแล้ว ระเบิด เพื่อน ช่วยกูด้วย เนี่ย เกิดอะไรขึ้น มึงจะถามอีก โอ้ฮะ นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย เราจัดการมาได้ไหม ไม่ได้ Open cover โอเค Open cover เปิด Stupid fucking terrorist we cannot even at this pay ฉันควรทำไงดี Heavy worst bomb I ever see a simple mind creates this just cut away in order มึงสั่งมา เลยวะ มึงสั่งมาสิ ตัดตั้งไหนล่ะ ผู้คนก็ยืนคิวรออยู่ข้างหน้านะ ไม่รู้ว่าข้างในเกิดอะไรขึ้น ตัดเลขหนึ่งไม่ได้ ผมลองดูแล้ว น่ะ เอางี้แล้วกัน วันนี้ผมจะมาลองอีกรอบหนึ่งนะ ขอแบบเรียง ตัดหนึ่งสองสามเลย ง่ายดี โอเค ผมไม่อะไรมากนะครับพี่น้อง จังหวะนี้ อ่า ขอเอกสารด้วยครับ หน้าเหมือน อับราฮัมลินคอล์นเลยครับ นี่สิบ มีกี่วันเองนะ ไซเบิร์น เป็น killer ได้เหรอ อ๋อ อ๋อ นึกว่าเป็น killer ไม่ใช่นะ เอติเจีย เซมาโมโร โอเคถูก ตัวเลข ก็ถูกนะฮะ ชื่อ อันตง วาลารี ถูก visit สามเดือนด้วย Couple of day คนตีละมึง ไหนบอกมาเมื่อกี่วัน ขอโทษที สิบสอง เดือน สิบสอง อาทิตย์ สิบสอง เดือนเป็นปีเลย อ่ะ ไป ดูไม่มีปัญหานะครับ คนต่อไปครับ นั่นไง อ๋อ สวัสดีครับ เลดโซสกะ อีกแล้ว มึงมาเลย มึงมาเลย นี่มึงมาเดี๋ยวนี้ มา เกิดอะไรขึ้น ฮะ เนี่ย ช่วยหน่อย เนี่ย ช่วยหน่อย เปิดละ อ่ะฮะ เปิดละ เปิดละ เอาไงต่อ Civil fucking terrorist In order ไง เออ บึ้มอีกละ โอ้โห อะไรเนี่ย หรือว่ากูเล่นมันมาตรงลูปนี้ และแก้ไขอะไรไม่ได้ ใช่ปะ ทานสิทธิ์ สองวัน อือฮึ หนักห้าแปดสูงร้อยเจ็ดสิบ Short curly hair ถูก ถูก ไม่สนระเบิดดงบดเดย์อะไร อย่างไรกูก็ต้องเจอระเบิดอยู่ดี อืม Entry Permit จ้ะ มาละ เพื่อน มึงเอาระเบิดไป กูขอละ นะ เกิดอะไรขึ้น เออฮะ ก็ระเบิดไง มึงมารอบที่สี่แล้วนะเนี่ย อืม ไงต่อ Fucking terrorist มึงเอาไป มึงเอาไป เออ ออเดอร์อะไรเรา โคุย fuck you โอเค ขอสวดมนต์แป๊บนะโมตัสสะพะคะวะโต สิ่งที่ผมทำไปก็นะครับ ถ้าบึ้มตอนนี้ก็ถือว่าไม่มีนะฮะ ไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ผมรักคน รักทุกคนเลย บ๊ายบาย yes อ้าว